ครับมาดู อี พี ต่อไปครับจะพาไป ดูพระ ใหญ่ครับ นี่ครับเดินมาทางพระใหญ่ก็จะเจอ มารูปเพ้นบนหินนะครับ พระเจ้าตากพญาเชียงเงินนะครับรอบๆนะครับจะเห็นพระนู่นครับ พระพุทธรูปขาวปางประทานพรครับ มานี่ก็จะมี พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ พระใหญ่ครับกับอุโบสถนี่ครับพระใหญ่
เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหม
จะไม่คุยอะไรพระ พระพุทธพรศรีอัศวมุนี อ่า ใช้โหมดนี้ก็จะมันไม่ได้ เขาก็มีทางให้ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้ครับ อุโบสถหลังเก่า อุโบสถหลังเก่าครับ สร้างด้วย ลวดลายปูนปั้นนะครับ สีขาวครับ นี่ครับทางขึ้นไป เป็นพญานาค นี่ครับ หลังเก่า ดู ศิลปะการ แกะสลักนะครับการวางรูปแบบ ประติมากรรมครับ นี่ก็ พระพุทธรูปขาว สูงใหญ่ นี่คืออุโบสถ หลังเก่าครับ ข้างในก็จะเป็นพระประธาน เก่ามาก็มาเข้าไหว้นี่ครับ สาธุ พระประธานครับ ผมพาดูรอบๆนี่คือรอบๆครับ นี่ฝั่งทางด้านหลัง นะครับ รายล้อมด้วยพญานาคครับ นี่ครับ พระพุทธรูปปางประทานพรสีขาว สวยงามครับ สูงสง่ามากครับ ครับก็ขอจบ คลิป วัดหนองจับเต่าครับไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอ บุญกุศล จงมาเกิดแก่ เอฟ ซี กับพี่น้องทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับมาอนุโมทนาบุญด้วยกันครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ